ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ศูนย์ประนอมรุ่นเยาว์โรงเรียนปทุมวิไลดิฉันจะนำทุกท่านไปรู้จักกับศูนย์ประนอมรุ่นเยาว์โรงเรียนปทุมวิไลไปรับชมกันเลยค่ะ ศูนย์ประนอมรุ่นเยาว์โรงเรียนปทุมวิไลได้จัดตั้งและดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553 ตั้งอยู่ที่อาคารโกมลพิพิทักษ์ทางด้านประตู 3 ทิศตะวันตกของโรงเรียน ซึ่งเป็นอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยให้กับนักเรียน ศูนย์ประนอมรุ่นเยาว์โรงเรียนปทุมวิไลมีวัตถุประสงค์เพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภายในสถานศึกษา โดยในปีพุทธศักราช 2553 มีคณะกรรมการดำเนินงานประจำศูนย์จำนวน 30 คน ปีพุทธศักราช 2554 มีคณะกรรมการดำเนินงานประจำศูนย์จำนวน 66 คน ปีพุทธศักราช 2555 มีคณะกรรมการดำเนินงานประจำศูนย์จำนวน 70 คน ผลการดำเนินงานในปีพุทธศักราช 2555 ได้รับรางวัลชมเชย ด้านการจัดการศูนย์ผู้ประนอมรุ่นเยาว์ประจำโรงเรียน ปีพุทธศักราช 2556 มีคณะกรรมการดำเนินงานประจำศูนย์จำนวน 10 คน และมีคณะกรรมการเครือข่ายจำนวน 74 คน ผลการดำเนินการได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งด้านการจัดการศูนย์ผู้ประนอมรุ่นเยาว์ประจำโรงเรียน ปีพุทธศักราช 2557 มีคณะกรรมการดำเนินการประจำศูนย์จำนวน 10 คน และมีคณะกรรมการเครือข่ายจำนวน 83 คน ผลการดำเนินการได้รับรางวัลชนะเลิศด้านการจัดการศูนย์ผู้ประนอมรุ่นเยาว์ประจำโรงเรียน ปีพุทธศักราช 2558 มีคณะกรรมการดำเนินการประจำศูนย์จำนวน 10 คน และมีคณะกรรมการเครือข่ายจำนวน 82 คน ผลการดำเนินการในปีพุทธศักราช 2558 ได้รับรางวัลชนะเลิศด้านการจัดการศูนย์ผู้ประนอมรุ่นเยาว์ประจำโรงเรียน ปีพุทธศักราช 2559 มีคณะกรรมการดำเนินการประจำศูนย์จำนวน 10 คน และมีคณะกรรมการเครือข่ายจำนวน 92 คน มีการประสานงานโรงเรียนร่วมเครือข่าย ศูนย์ประนอมรุ่นเยาว์โรงเรียนปทุมวิไล 2 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุง และโรงเรียนชัยสิทธาวาสพัฒสายบำรุง ผลการดำเนินการในปีพุทธศักราช 2559 ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมด้านการจัดการศูนย์ผู้ประนอมรุ่นเยาว์ประจำโรงเรียน ผลการดำเนินการในปีพุทธศักราช 2561 ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมด้านการจัดการศูนย์ผู้ประนอมรุ่นเยาว์ประจำโรงเรียน ในปีพุทธศักราช 2562 ถึงปีพุทธศักราช 2565 ได้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงทำให้โรงเรียนได้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และระงับการดำเนินงานศูนย์ ในปีพุทธศักราช 2516 ได้กลับมาดำเนินการอีกครั้ง ซึ่งมีการจัดตั้งโครงสร้างและเริ่มดำเนินงานเพื่อให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนต่อไป โดยมีโครงสร้างบุคลากรดังนี้ คณะผู้บริหารศูนย์ประนอมรุ่นเยาว์ ดร.เอกพจน์สมุทธานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมวิไล รองปุญญนุชมัคคณาโส รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน รองธีรศักดิ์บัวสาย รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป รองกิตสนพรบัวลี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและงานบุคคล รองจิตินันท์ศูนย์กลาง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ คณะครูที่ปรึกษาศูนย์ประนอมรุ่นเยาว์ นายพนมเรียนงาม หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางวนารัตน์มุงคุณ หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นายอุดมด่านอุด หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายนราทิพย์แสงอาทิตย์ หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นางสาวนันทพัฒน์คนล้ำ หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นายอนุสรณ์เยียดยอด หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และมีคณะกรรมการนักเรียนจำนวน 15 คน โดยมีนางสาวสุนันทิพย์ไพเราะเป็นประธานกรรมการ ซึ่งการดำเนินงานดังกล่าวยังคงยึดหลักการที่ว่า จะไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้วยความเป็นกลาง อดทน ซื่อสัตย์ มีคุณธรรม ดำรงไว้ซึ่งจริยธรรมของผู้ประนอมที่ดี เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จ และเกิดผลประโยชน์ที่ดีกับนักเรียนต่อไป จัดการปัญหาด้วยวิธีสร้างสรรค์ รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง ปทุมวิไลห่วงใยเหมือนครอบครัว